สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวเพื่อนๆนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ใช้ Mod Manager นะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับหลังจากที่ FC ยี่สิบสี่ นะครับเขาได้ปล่อยตัวอัปเดต สิบเอ็ดจุดหนึ่ง มานะครับเขาทำการปิดนะครับไม่ให้เราใช้พวก cheat เกมต่างๆได้นะครับ ก็ถ้าใครจะสังเกตนะครับหลังจากที่อัปเดตแล้วนะครับ มันจะมีนะครับตัวที่เรียกว่า anti cheat นะครับขึ้นมาให้เรารันก่อนทุกครั้งนะครับ ซึ่งตัวโปรแกรมเองครับมันก็จะให้เราเลือกว่า yes หรือ no นะครับ แต่จริงๆคุณก็ไม่มีสิทธิ์เลือก no ครับ เพราะว่าถ้า no ยังไงมันก็รันเกมไม่ได้นะครับ ต้องตอบ yes สถานเดียวนะครับ ถ้าคุณ no ก็คือเกมไม่รันนะครับ ตัวนี้เป็นตัว anti cheat ที่เขาใส่เข้ามานะครับ มันจะเรียกรันอัตโนมัติขณะที่เราเริ่มเกมเลยนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็ลองรันเกมดูแล้วนะครับ พอรันเสร็จแล้วมันจะมีตัว service เข้ามานะครับ ผมก็พยายามลองไล่ดูนะครับเนี่ยครับจะเป็น service ตัวนี้ อี เอ Anti Cheat Service นะครับ มันมันมันเป็น manual นะครับ ก็คือสั่งให้เราต้องกด yes นะครับหรือ no นะครับ ถ้าคุณ no มันก็ไม่เข้าเกมต้อง yes อย่างเดียวนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราจะสั่งปิดมันก็ได้นะครับ แต่ก็เช่นเคยสั่งปิดแล้วมันก็ไม่รันเกม <laughs> เพราะฉะนั้นเหมือนกับแก้อะไรไม่ได้ครับ ต้องรอให้ตัวต่างประเทศนะครับ ที่เขาทำตัว mod นะครับ ให้เขาปิดช่องว่างตรง anti cheat เนี่ยครับ อย่าง anti cheat ตัวนี้นะครับ นี่ก็ anti cheat ที่มันเรียกใช้นะครับ แล้วก็ anti cheat ที่มันติดเข้ามาในตัวเกมนะครับ ตัวเวอร์ชันใหม่นะครับ หรือถ้าใครแบบอยากใช้ mod ได้คุณก็ต้องทำการ rollback กลับลงไปหาตัว ที ยู สิบเอ็ด นะครับ ที่ไม่ใช่ปัจจุบัน แต่ผมไม่แน่ใจนะว่า rollback แล้วมันจะเล่นออนไลน์ได้ไหม ผมคิดว่าถ้าเป็น rollback มันไม่น่าจะเล่นออนไลน์ได้แหละ เพราะว่าบางคนก็ยังเล่นในของ Ultimate Team อยู่นะครับ โดยเฉพาะผมผมก็เล่น Ultimate Team นะครับ ผมก็เลยไม่ค่อย ผมไม่คิดจะ rollback นะครับ ผมไม่คิดจะย้อนกลับไปใช้ตัว ที ยู สิบเอ็ด นะครับ ผมก็เลยยังไม่ทราบว่า rollback นี่มันมันคือยังไงนะครับ แต่คิดว่ามันน่าจะเป็นการ downgrade นั่นแหละนะครับ ซึ่งผมก็ไม่คิดจะ downgrade ลงไปนะครับผม ก็เอามาบอกเพื่อนๆให้ทำใจเย็นๆรอนะครับ ถ้าใคร ชอบ mod นะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็มาแจ้งบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนว่าปัญหามันอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งหลังจากที่เราทำการอัปเดตมามันก็จะทำการ mod ไม่ได้นะครับ ก็มีคนทักเข้ามาถามนะครับว่าติดปัญหาอะไร ซึ่งตอนแรกอ่ะผมก็คิดว่าผมรันได้ปกติอยู่นะ แต่พอมันอัพอัปเกรดมาเป็น ที ยู สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ก็เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ ผมก็นั่งแก้อยู่ตั้งหลายวันนะครับ นองนั่งไล่ลบเปิดไฟล์อยู่หลายวิธีนะครับ ก็ไล่มาดูไล่มาดูจนเจอว่าข้างในมันมันติดตัว anti cheat เราไว้นี่แหละ มันก็เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะรัน mod ติดนะครับผมคลิปนี้ก็บอกกล่าวกันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้ามีอัปเดตหรืออะไรเพิ่มเติมหรือถ้าใช้ ตัว mod ได้แล้วเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปลงแจ้งบอกกล่าวเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม